เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะ เนี่ยครับ ลองทานนัตโตะนะหรือถั่วเน่าญี่ปุ่นอ่ะ หรือว่าเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้หรอก แต่เห็นเขาเขาลองกินแล้วเราอยากลองบ้างนะ <laughs> อยากรู้ว่าตัวเองกินได้เหรอนี่เพิ่งเพิ่งกินข้าวเสร็จเลยนะ เดี๋ยวผมต้องลองแกะไงอ่ะ ไม่ไม่ไม่เคยกินมาก่อนนะ แล้วก็จะลองเนี่ยครั้งแรกเลยเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็เลย ไม่ได้ กิน อะไรแบบนี้มานานแล้ว นี่นะแกะมามันก็จะเป็นแบบเนี้ย แบบเนี้ย แล้วกินยังไงอ่ะ โอ้ อืม กลิ่น กลิ่นก็นั่นแหละนะ แต่ว่าผมผมไม่ได้ผิดหวังนะ กลิ่นผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ หรือว่าเป็นเพราะผมชอบกินปลาก็ไม่รู้นะ ก็กินได้อะเดี๋ยวลองกินดู ดูนะ อืม จืดๆเหมือนกินถั่วทั่วไป แล้วอันนี้คืออะไรไม่ผมไม่รู้นะเนี่ย แต่ผมจะใส่ไปด้วย เพราะว่าเผื่อมันต้องกินด้วยกันนะ จะได้ครบๆแต่ส่วนตัวก็เฉยๆอะทำไมคนเขาชอบกินกันนะ อร่อยเหรอแต่เหม็นนะ แต่ไม่ได้ถึงกับว่ากินไม่ได้อะ เหม็นเหม็นเหม็นแต่กินได้นะ แต่ถ้าถ้าคนที่แบบว่าไม่ชอบกินอ่ะก็จะนั่นแหละแต่ส่วนตัวถ้ากินปลาร้าอยู่แล้วอ่ะก็จะเฉยๆอ่ะ กับกันนัตโตะตัวเนี้ย จริงๆ ทีนี้ก็มาคนให้เข้ากันเลย คนก่อน คนคนกับซอสที่เนี้ย ผมจะลองกิน เอาแบบคำใหญ่ๆคำเดียวเลยนะ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงกินนัตโตะคำใหญ่ๆ <laughs> มาดูกันเนี่ย ดู คำใหญ่ๆเลย อืม เค็มไม่อร่อย เหมือนกินขี้มูกอ่ะ